เหนื่อยแล้ว
แค่นี้ก็เหนื่อย ไออุ่น ไออุ่นไม่รักน้อง
หอบกิน
อะไร
หอบ
หอบกินยังไงดูน้องดิ
หอบ
ดูเมอร์มิงสิเมอร์มิงทำหน้าเศร้า พี่อุ่นไม่สนใจเลย พี่อุ่นไม่สนใจมิงใช่ไหม ดูน้องทำหน้าดิอุ่น
อืม
เล่นกับน้องหน่อย พี่อุ่นมัวจะเล่นเกมเป็นเด็กติดเกม
ติดเกมล่อง
อืม ไออุ่นดูมิงทำหน้าเศร้า แล้วมิงก็ผุ่น มิงทำหน้าเศร้าแล้ว อืม
อืม
ไม่มีใครรัก ไม่มีใครรัก ดูน้องทำหน้าเลย เดี๋ยวก็ร้องไห้ใครดู
อืม
ไอเด็กติดเกม ติดมือถือ